ก็สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาถึงเลขเด่นล่างนะครับ ตามต่อนะครับ จากงวดที่แล้วสูตรนี้ที่เข้านะครับ ชุดเด่นล่างนะครับสองตัวมาหนึ่งตัวครับสองตัวมาตัวครับ งวดที่แล้วครับ เก้ากับศูนย์ก็มาที่เลขศูนย์นะครับ เข้าที่เลขศูนย์ เข้าหลักหน่วยล่างนะครับสองตัวมาตัวนะครับตามต่อ วันนี้ตามต่อครับ งวด วันที่สิบหก ทับสิบนะครับตามต่อ ว่าจะได้ตัวไหนครับ วิธีคำนวณครับ วิธีคำนวณสูตร เดี๋ยวใบใหม่ <coughs> ที่คำนวณสูตรครับ ก็จะใช้นะครับ หลักพันนะครับหลักพัน สิบบน ร้อยหน้าที่หนึ่ง ร้อยหน้าที่สอง บวก สิบหน้าที่สองบวกหน่วยหน้าที่สอง บวกร้อยท้ายที่หนึ่งนะครับบวกสองคงที่ครับบวกสองคงที่นะครับมีคงที่ตรงนี้ครับ วันที่ผ่านมาก็เข้านะครับ คำนวณ เข้าที่เลขศูนย์ ห้าศูนย์ ก็ดูงวดใหม่ครับหนึ่งสิบหก สิบหกตุลาครับจะได้ตัวไหน สี่บวกหกเป็นสิบเป็นศูนย์นะครับ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกเก้าเป็นสิบหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าก็เป็นศูนย์นะครับศูนย์บวกหกได้หก หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกสองเป็นศูนย์เป็นสิบนะครับ เด่นสองตัวมาตัวนะครับสิบ ก็คือศูนย์นะครับเอาเลขท้ายศูนย์แล้วก็หนึ่งนะครับ นะสูตรแรกครับ เด่นสองตัวมาตัว เด่นสองตัวมาตัวครับ ได้ศูนย์กับหนึ่งครับ ศูนย์กับหนึ่ง สูตรแรกศูนย์กับหนึ่ง กับเด็กเด่น ต่อไปก็เป็นสูตร สูตรที่ สองนะครับเด็กเด่น งวดที่แล้วก็เข้านะครับสูตรนี้ครับ นี่สามตัวมาหนึ่งตัวครับเด่นสามตัวมาตัวครับ เข้ามา ระยะยาวเหมือนกันครับขอให้เดินต่อเดินดีนะครับ ไม่สะดุดก็พอครับ งวดที่ผ่านมาก็เข้าที่เลขศูนย์ครับ เก้าศูนย์แปดเก้าศูนย์เข้าเลขศูนย์ เข้าที่หลักหน่วยนะครับ มาดูงวดใหม่นะครับวิธีคำนวณครับ วิธีคำนวณสูตรนะครับ หน่วยล่าง หน่วยล่างครับ หน่วยท้าย ที่หนึ่ง หน่วยท้ายที่หนึ่งอ๋อโทษ เบอร์เบอร์ ชัดเปล่าไม่ชัด หน่วยท้ายที่หนึ่งเลขแปด นะครับ หน่วยท้ายที่สองเลขสี่นะครับสามตำแหน่งนะครับบวกสูตรนี้ครับเลขเด่น เลขเด่นนะครับ ศูนย์บวกแปดได้แปดแปดบวกสี่เป็นสิบสองก็ได้สองนะครับ สองก็เดินไปสามตำแหน่งครับสามตัวมาตัวครับสองสามสี่สูตรนี้สองสามสี่ อ๋อ ใช้สีแดงครับ สองสามสี่ครับ นี้สามตัวมาตัวครับ ได้สองสามสี่ ก็เด่นอีกสูตรครับ ก็ทางเดินก็ดีครับสามตัวมาตัวเหมือนกันครับงวดที่ผ่านมาก็ ห้าหกเจ็ด เข้าที่ห้า หลักสิบตอนสูตรนี้มาหลักสิบครับห้า ห้าหกเจ็ด ครับ วิธีคำนวณสูตรนะครับ วิธีคำนวณสูตร ใช้หลักหมื่น หมื่นบวก ร้อยบน สิบบน คูณสองโอ้หน่วยบนคูณสองนะครับขอโทษ ก็ หน่วยท้ายที่สี่ บวกหกคงที่ ครับตัวนี้บวกหกคงที่ครับ แปดบวกหกเป็นสิบสี่นะครับในสองเก้าสิบแปดสี่บวกแปดเป็นสิบสอง สองบวกสี่เป็นหก หกบวกหกเป็นสิบสองนะครับ ก็ได้สองสามสี่งวดนี้ครับ สองสามสี่ สองสามสี่ เด่นล่างนะสามตัวมาตัวครับ สูตรนี้สองสามสี่นะครับอันนี้ก็สองสามสี่ครับ ก็มีสิทธิ์นะครับสามตัวนี้ภายในสามตัวนี้อาจจะมาให้เห็นครับ สูตรสองตัวมาตัวครับ ศูนย์กับหนึ่งครับ สามสูตร นะครับ สองสูตรนี้ก็ ได้เลขตัวเดียวนะครับสองสามสี่ศูนย์หนึ่ง ครับ เด่นสามสูตรครับ ดูว่าเลขเด่นอีกสูตรครับที่ลง งวดที่แล้วนะหลุดครับ วันนี้มาดูนะครับ งวดที่ผ่านมาหลุดได้สามกับเก้า งวดหลุดครับงวดใหม่ครับไว้ดูว่าจะเดินต่อไหมหกและสองหกกับสองครับ เก็บไว้ดูว่าจะเดินต่อหรือเปล่า ทีนี้มาดูนะครับตัวชนนะครับ ชน สูตรแรกศูนย์กับหนึ่งนะครับ เด่นล่าง สามสูตรนะครับ สูตรแรกศูนย์กับหนึ่ง สูตรที่สองเนี่ย สองสามสี่ที่สามกับสองสามสี่ ยกมาให้ดูหมดนะครับ มันก็จะจะได้แค่สองสามสี่นะครับ ลองจับคู่ชุดดูก่อนนะครับ ได้ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่นะครับ นี่ยังไม่ลงหลักสิบ หลักหลักชุดหลักสิบยังไม่ลงนะครับคลิปต่อไปนะครับคลิปต่อไปจะลง หลักสิบให้นะครับ คลิปต่อไปจะลงหลักสิบแล้วก็แต้มรวม สองตัวล่างให้ครับ เลขเด่นนะครับชนสามศูนย์นะครับ สองสามสี่สองสามสี่ครับ <coughs> ก็ดู เลขดับ <coughs> เลขดับครับ งวดที่ผ่านมาสูตรนี้หลุดครับ สูตรนี้หลุดอันนี้ก็ผ่านนี่ก็ผ่านนะครับนี่ก็ผ่าน ดับงวดใหม่ดับแปดดับศูนย์ดับหนึ่งดับหกครับเราดูว่าจะอยู่ไหมครับ โอเคครับ ก็ใช้วิจารณญาณวิจารณญาณในการรับชมนะครับผม คลิปหน้าจะลงชุด สิบล่างนะครับสูตรหลักสิบล่างให้ลงว่าจะได้ตัวไหนครับ จะติดเลขดับเลขเด่นหรือเปล่า โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณมากที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ